ประสบความสำเร็จไปแล้วอย่างงดงามกับกิจกรรมก๊อดจิ ดิ แอดเวนเจอร์ ที่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนจัดขึ้นตลอดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนไทย เข้าใจถึงสิทธิและหน้าที่ในการใช้พลังงานอย่างถูกต้อง ผ่านกิจกรรมและสื่อช่องทางที่หลากหลาย โดยในวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ได้จัดกิจกรรมใหญ่ปิดท้ายโครงการ ภายใต้ชื่องาน ก๊อดจิ ดิ แอดเวนเจอร์ เวิลด์ ขึ้นณศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ โดยมีแขกรับเชิญสุดพิเศษมาร่วมพูดคุย พร้อมเปิดตัวและชมวิดีโอกราฟิก ผลงานนำเสนอแนวคิดการประหยัดพลังงานของน้องๆ ผู้ชนะจากโครงการพลังเล็กเปลี่ยนโลก รวมไปถึงการประกาศผลและมอบรางวัลให้กับน้องๆ ที่เข้าร่วมในโครงการพลังจิ๋วพิทักษ์โลกด้วย